พญาชาละวัน ข้างนี้ก็พญาชาละวันใช่ไหม ตอนที่เป็นร่างคนนี่เขาจัดไฟแล้ว อันนี้ข้างนี้ก็ใช่ ตอนเป็นจระเข้นี่หนุกไหมหนุกไหม
มัน
มันไหมมันไหมคะ
มัน
เออ สวัสดีครับ วันนี้กระเป้าน้อยพาเที่ยวอีกแล้วนะ เย้ เป็นไงครับได้ขึ้นรถกระป้อเป็นไงครับ
ใน
หนุกไหมหนุกไหม
นู
มันไหมมันไหมคะ
มัน
เออ ทักทายเพื่อนๆหน่อย
เย้
ตอนนี้เราก็มาเที่ยวกันที่นี่อีกแล้วนะคะ บึงสีไฟ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าบึงสีไฟนะคะ เรามาเดินเล่นยามเย็นกันนะคะ วันนี้กระป้อน้อยพาเที่ยว นู่นคันนู้นกระป้อน้อย <laughs> ไปดูข้างในไปดูข้างในกันมีอะไรน่าดู
เขาทำศาลาใหม่
มาอัปเดตหน่อย โอ้ตอนทุนที่เรามากันอะยังสร้างไม่เสร็จ ตอนนี้เสร็จแล้ว นี่สะพานศาลา มาเดินดูซิว่าเสร็จแล้วจะสวยไหม
ไม่ลง
ไม่ลงเหรอลูกไม่เดินไอ้ป้าป้าอุ้ม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันนะอู้นี่ตั้งแต่ตอนลอยกระทงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
กระทงยักษ์เนี่ยโอ้ใหญ่มากเลยธัญญาลงไปเล่นได้เลยนะ ใหญ่เบิ่มเลยพญาชาละวัน วิวดีมากๆเลยนะ นี่ซ่อมแล้วสะพานอะเมื่อก่อนจะเป็นสะพานไม้ผุผุจนคนหล่น <laughs> ก็เลยตอนนี้นี่โอ้ดีแล้วนี่ข้างนี้ก็พญาชาละวันใช่ไหมตอนที่เป็นร่างคนนี่เขาจัดไฟแล้ว อันนี้ข้างนี้ก็ใช่ตอนเป็นจระเข้นี่โอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยเขาทำไฟสวยจังเลย ใต้สะพานเขาก็ติดไฟนะใต้สะพานดูแล้วแน่นหนากว่าเดิมเยอะเลยนะเนาะป๊าป๊าเมื่อก่อนมันเป็นไม้แบบผุๆอ่ะเหมือนแบบมันจะร่วงอ่ะ
ก็ ไม้อะมันตามอายุอ่ะ
อันนี้มันกับก็ไม้นะเนี่ย
นี่ก็ไม้นี่แหละ
แต่ไม้แบบแน่นอะเหมือนมันหนาขึ้นอะอู้นี่ดูวิวข้างๆดีกว่าพระอาทิตย์ตกดินเอาตกไปแล้วนี่
ตกไปแล้วตกไปแล้ว
ตกไปแล้ว วิวดีสุดๆเลย นี่แอ่งน้ำแอ่งน้ำ
เฮ้ยนกมันบิน
น้ำหน้าบึงเอ้านกบินผ่าน บรรยากาศดียามเย็นนะคะ
อันนั้นคือเป็ดอ่ะเฮ้ยเป็ดอ่ะเอ้ยเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไหน โอ้มองไม่เห็นน่ะนะเป็ดฝูงหนึ่งน้อยๆอยู่ไกลๆนู่นนะเดี๋ยวไปดูเป็ดนี่เรามาอัปเดตสะพานกันหน่อยนะ
<laughs>
บึงสีไฟพิจิตรนี่นะคะมีศาลาก็สร้างใหม่ สะพานก็ทำใหม่ นี่ตรงนี้นี่ก็ปรับปรุงเยอะเลยเนาะ
เขาทำใหม่หมดอะ
ทำใหม่หมดเลยโหเป็นแน่นหนาอะ ดูดีเลยอะ
แน่นหนากว่าเดิม
กว่าเดิมเยอะตอนมันนานอะตั้ง
สมัยป้าป๊าเป็นเด็กๆนะ
ตอนป๊าป๊าเป็นเด็กๆทำไมนะ
เนี่ยอีตรงเนี้ย คนเขาจะดูกันเต็มเลยลอยกระทงเขาจัด
อ๋อ
มวยทะเลตรงเนี้ย
มวยทะเลน้องๆรู้จักไหม ที่ต่อยกันบนเชือกแล้วก็ล่วงแล้วคนก็ยืนดูกันแล้ว
ที่ต่อยบนเชือกล่องน้ำ ป๊าไม่ได้อยู่ตรงนี้นะป๊าอยู่ตรงนู้น แล้วตรงเนี้ยมันผุแล้วเขาคนมันก็เยอะอะดันคนล่วงน้ำก็เต็มเลย้โอ้
คน โอ คนดันล่วงตุ้ม
แต่ไม่มีใครเป็นไรนะแบบสนุกสนานน้ำไม่ลึก
น้ำมันไม่ลึกมั้ง
<laughs>
ตุ้มเปียกอะไรเงี้ย
เปียกหมดอ่ะตอนนี้มันแน่นหนาแล้ว
แต่ถ้าเป็นเด็กเด็กก็น่ากลัวอยู่ถ้าเป็นเด็กล่วงอะยาวไปถึงนู่นเลยอะคือเดินไปได้ถึงกลางเลยนะเนี่ย
ใช่ ใช่
ไปได้ถึงนู่นเลยอะน้ำนี่ปลาเยอะนะเนี่ยอยู่ในเนี้ย ศาลาดูดีบรรยากาศดีดี ใครว่างก็มาเที่ยวกันได้นะคะที่นี่เลยหน้าบึงสีไฟนะยามเย็นตอนเช้าเช้าเย็นเย็นนะคะรู้สึกแบบปลอดโปร่งโล่งสบายนี่เราก็กำลังเดินกลับกันแล้วนะพี่พลพี่ธัญญาเดินนำไปก่อนนะคะ นี่น้องภพเย้เป็นไงอากาศดีไหม <laughs> อากาศดีเนาะเขาเริ่มเปิดไฟแล้วตอนเย็นนี่เปิดไฟ โอ้เคยักษ์อยู่ตรงนู้นเคยักษ์ใหญ่
โอเค
เห็นไหมเคยักษ์ใหญ่
ตามีไฟด้วยอ่ะ
โอ้เขาจุดเขาติดไฟเนาะ
โอ้ ใช่ใช่
ปกติเคยเห็นไหมหรือเขาเพิ่งปรับปรุง
คือใช่ครับเพิ่งปรับปรุงตอนช่วงลอยกระทงพอดี
ใช่พอช่วงกระทงพอดี
เออ กลัวไหมกลัวไหม
ไปถ่ายรูปได้นะ
กลัวไหม
กลัวอะไรอะ
<laughs> จระเข้ยักษ์
ฮะ อ๋อไม่กลัวหรอกเป็นรูปปั้น นี่เคยักษ์ยักษ์นี่ใหญ่ที่สุดในโลกไหมอะ ไปดูเคอู้ เค ดวงตา ดวงตามีไฟด้วย ก่อนหน้านั้นก็ไม่เห็นมีอะไรเนาะตอนที่เรามากันนะเนาะไม่ติดอะไรไม่ทำอะไรเลยตอนนี้ดีมีไฟสวยงามแล้วเนี่ยเพิ่งได้มานะคะเนี่ยวันนี้เองอะ เพิ่งได้มาดูว่าเขาอัพเปลี่ยนโอ้น้องภพกลัว กลัวเคมันไม่งับหรอกลูก หันหน้าหน่อยเย่ ปากจระเข้นี่ใหญ่โตเริ่มเทิมอ่ะ โอ้โหใหญ่จังเลยยิ้มหน่อยเย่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 ถ้าเกิดกัดขึ้นมาทำไงเนี่ยว้ายน้องภพไปแตะเขี้ยวจระเข้แล้วอันนี้ถ่ายข้างหน้านะน้องๆเนี่ยน้องภพจะไปดูเป็ด ไปดูเป็ดกันหน่อย ดีนะแถวนี้ยังมีไฟนะไปดูเป็ดกันไหนอะเป็ดยังอยู่ไหมอะโอ้ดูเท้าจระเข้อะ โอ้ใหญ่กว่าตัวป๊าป๊าเห็นไหม นี่หางยาวมาถึงนี่อะ
อุ้ย
นี่จระเข้ตัวนี้ใหญ่ที่สุดในโลกก็เปล่าดูแล้วเนาะ
เอากัดหางจระเข้เอากัดหางเลย
จับหางจระเข้ <laughs> กัดหางฉันเลย ไหนอ่ะ เป็ดอุ้ยสวยอ่ะ อ้าว
ทำไมหัวไม่เขาเรียกเป็ดอะไร
อย่าเพิ่งหนีไปสิจะถ่าย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เขาเรียกเป็ดอะไรอะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเป็ดอะไรอ่ะ
เป็ดสีหัวมันเป็นอย่างเงี้ย
ดูมันว่ายน้ำดิระวังน้องภพตกไปเด้อ <laughs> โอ้นี่เป็ดนับที่มีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โห โอ้เลขสวย
เลขสวย
อ๋อ9ตัวพอดีเลยอยู่ฝูงเนี้ย มันไม่นี่มันมาหานี่หอยเหยอะไรแถวนี้เนี่ยเนาะมาหาหอยหาปลาน้อยๆอะไรเงี้ยกิน
โอ้ยมี9ตัว โอ้โหหวยงวดนี้แน่
กาบ กาบ <laughs> น้องภพเป็ดร้องไงครับ กับ <laughs> เอาตอบดังๆสิเพื่อนไม่ได้ยินน้องเป็ดร้องไงลูก เป็ดร้องไงครับ <laughs> ปับปับปับ
นู่นเมื่อกี้น้องพบมันชี้
กาบกาบพอมันดูหาว่าเราไปไม่ถึงแล้วมันก็หยุดละ
เดี๋ยวต้องไปเสิร์ชดู
เป็ดหัวเขียว เป็ดหัวเขียวสะท้อนแสง <laughs> บ๊ายบายเป็ดบ๊ายบายบ๊ายบาย จะดูอีกเหรอจะเล่นกับเป็ดเหรอ
จะดูเป็ดอีกเหรอ
บ๊ายบายเป็ดก่อนเนาะ
เดี๋ยว
ดูเป็ดไปว่ายน้ำกับเป็ดไหม <laughs> กลัวเหรอ กลัวอ๋อพญาชาละวันตัวใหญ่เหรอเขาเรียกอะไรนะหนามสันหลังเออนั่นแหละ แล้วก็ลายหูดูลายสิ ใหญ่โตมหึมาอลังการ บานตะโก้ <laughs> อู้ใหญ่ๆพอติดไฟแล้วก็ดูดีนะ สวยนะ หูดูดวงตาดูดวงตาโอ้กลัวกลัวกลัวพอมาใกล้ๆแล้วกลัว
ดูตาดิ
จะกลัวทำไม เป็นรูปปั้น <laughs> bye bye เออ bye bye รีบ bye เลย bye เข้เลย กลัวเข้ไปแล้วนะ เออ เฮ้ยไหนไหนอู้ น้องๆเห็นบินไม่บินอยู่บนฟ้า โอ้ยเห็นเครื่องบินพอดีเลยนู่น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 โอ้โห น้องภพโชคดีจังเห็นเครื่องบินเลย เครื่องบินลอยมาพอดีเลย เย้ <laughs> โอ้ยนี่มันก็อยู่ตรงนี้นี่ตามไปดูตามไปดู
บนหลังคาบ้าน
นู่นเออเนี่ยลำนี้เดี๋ยวก็ไปผ่านหลังคาบ้านเราเนี่ย ก็ผ่านแล้วแหละ2 วิก็คงผ่านแล้วล่ะ <laughs> อ๋อว้าวได้เห็นเครื่องบินด้วย อยู่ไหมจระเข้ยังอยู่ไหม
สองตัว
นี่มืดแล้วนะเขาเริ่มเปิดไฟปิดเปิดไฟแล้ว โอ้นี่ มีนกกระจอกเทศยังอยู่ยังเห็นนกกระจอกเทศ2 ตัว
เข้าไปนอนเหรอ
กำลังจะไปนอนหรือเปล่า เพื่อนๆไปนอนกันหมดแล้วมั้งมายืนกินอะไรอยู่เนี่ยแถวเนี้ย
มีแค่สองตัว
เออหรือมีแค่นี้แหละ
สองตัว
โอ้ทั้งกรงอะนะมี2 ตัว โอ้2 ตัวเอง
มา
อยู่กัน <laughs> หนุ่งนิ้งหนุ่งนิ้ง2 ตัว เอา bye bye แล้วไปแล้วไปแล้ว บินเหรอบินไปแล้วบินไปทางนู้นแล้วแป๊บเดียวแหละข้ามหัวเราไปเลยนี่น้องๆนี่หน้าบึงก็จะมีดอกบัวยักษ์ใหญ่อยู่ตรงนี้เลยนะ เย้เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะไปกินข้าวแล้วนะหิวแล้วนะอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องน้องภพด้วย bye bye เพื่อนๆครับ bye bye ครับ
บ๊ายบายจับหัวพี่ธัญญาบ๊ายบาย
bye bye ไป <laughs> กลับบ้านกันแล้ว เย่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 วู้ข้างหลังนี่ข้างหลังเราเคอาปากกว้าง
บ๊ายบายเคบ๊ายบายเคด้วย
bye bye เคกัน bye ไปแล้ว
เอาพี่ธัญญา